ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจใครยังไม่ได้กดติดตามฝากกดติดตามด้วยนะคะ เพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆ ร่วมแสดงความคิดเห็นกันไว้ได้ที่ใต้คลิปนะคะ ใครมีความคิดเห็นอย่างไร คอมเมนต์มาพูดคุยกันได้ค่ะ การลงทุนมีความเสี่ยงโปรดใช้สติในการตัดสินใจ สวัสดีค่ะ สวัสดี FC เจาะเลขเด่นสูตรหวยพารวยค่ะ คลิปนี้เป็นสูตรการคำนวณ 2 ตัวล่างตรงๆค่ะ โดยหลัก 10 ล่างค่ะ จะใช้หลักแสนบวกหน่วยท้ายครั้งที่ 1 ผลลัพธ์ที่ได้นำมาบวก 2 บวก 4 บวก 2 และหลักหน่วยล่างใช้หลักหมื่นบวกร้อยหน้าครั้งที่ 2 ผลลัพธ์ที่ได้นำมาบวก 6 บวก 1 บวก 1 ค่ะ และจะนำทั้ง 2 สูตรนี้มาจับคู่วินกัน สูตรหลักสิบล่างแอดมินจะขีดเส้นสีฟ้าและสูตรหลักหน่วยล่างขีดเส้นสีแดงนะคะ เดี๋ยวเริ่มคำนวณไปพร้อมกันเลยค่ะ เริ่มจากหลักสิบล่างใช้8บวก1ค่ะ8บวก1ได้9นำ9มาบวกเลขคงที่9บวก2ได้11ใส่1 1บวก4ได้5 5บวก2ได้7ค่ะ หลักสิบล่างนะคะจะได้เลข5 1 7หลักหน่วยล่างเส้นสีแดงใช้3บวก8 3บวก8ได้11ค่ะนำ1มาบวก1บวก6ได้7 7บวก1ได้8 8บวก1ได้9ค่ะ หน่วยล่างได้7 8 9นำ10และหน่วยมาวินกันได้1 7 1 8 1 9 5 7 5 8 5 9และ7 7 7 8 7 9นะคะ ผลการออกรางวัลค่ะ2ตัวล่างออก19ค่ะงวดนี้ก็เข้า19นะคะ ต่อไปใช้8บวก6 8บวก6ได้14นำ4มาบวก4บวก2ได้6 6บวก4ได้10ใส่0 0บวก2ได้2หน่วยล่างนะคะได้9บวก9 9บวก9ได้18ค่ะนำ8มาบวก8บวก6ได้14ใส่4 4บวก1ได้5 5บวก1ได้6ค่ะ จับคู่ชุดนะคะได้6 4 6 5 6 6 0 4 0 5 0 6และ2 4 2 5 2 6ค่ะ ผลการออกรางวัล2ตัวล่างงวดนี้ออก05นะคะเข้า05ตรงๆค่ะ ต่อไปใช้4บวก3 4บวก3ได้7นำ7มาบวก7บวก2ได้9 9บวก4ได้13ใส่3 3บวก2ได้5ค่ะได้9 3 5สูตรเส้นสีแดงใช้7บวก2 7บวก2ได้9นำ9มาบวก9บวก6ได้15ใส่5 5บวก1ได้6 6บวก1ได้7ค่ะได้5 6 7จับคู่ชุดวินกันได้9 5 9 6 9 7 3 5 3 6 3 7และ5 5 5 6 5 7ค่ะ ผลการออกรางวัลค่ะ2ตัวล่างงวดนี้ออก5 6ค่ะก็เข้าคู่5 6นี้นะคะตรงๆค่ะ งวดต่อไปค่ะ เส้นสีฟ้าใช้1บวก8 1บวก8ได้9นำ9มาบวก9บวก2ได้11ใส่1 1บวก4ได้5 5บวก2ได้7ค่ะได้เลขเด่น1 5 7หน่วยล่างนะคะใช้0บวก0 0บวก0ได้0นำ0มาบวก0บวก6ได้6 6บวก1ได้7 7บวก1ได้8ค่ะ จับคู่ชุดได้1 6 1 7 1 8 5 6 5 7 5 8และ7 6 7 7 7 8ค่ะ ผลการออกรางวัล2ตัวล่างออก18นะคะงวดนี้เข้า18ค่ะ ต่อไปนะคะมาดูสูตรการคำนวณในงวดวันที่16พฤษภาคม2564นะคะเป็นสูตร2ตัวล่างค่ะ เส้นสีฟ้าใช้5บวก8 5บวก8ได้13นำ3มาบวกเลขคงที่ค่ะ3บวก2ได้5 5บวก4ได้9 9บวก2ได้11ใส่1หลัก10ล่างได้5 9 1หลักหน่วยล่างนะคะใช้0บวก0ค่ะ0บวก0ได้0นำ0มาบวกเลขคงที่0บวก0บวก6ได้6 6บวก1ได้7 7บวก1ได้8ค่ะ งวดนี้นะคะก็จะได้เลข5 6 5 7 5 8 9 6 9 7 9 8และ1 6 1 7 1 8ค่ะ ใครชอบเลขไหนอย่าลืมคอมเมนต์มาพูดคุยกันได้นะคะสำหรับวันนี้แอดมินก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าเฮงๆรวยๆสวัสดีค่ะ